นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระู้มีพระภาคกรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนาบัดนี้ได้เวลาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิให้หัดนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลงหลับตานึกบริกรรมภาวานา เอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พุทโธรวมจิตเข้ามารวมใจเข้ามาอย่าได้ตามสังขารมานกิเลสมานไปภายนอกจิตใจของคนเราจิตแท้ใจเดิมมันอยู่ภายในกายภายในจิตไม่ได้ไปตามสังขารทั้งหลาย ะสังเกตได้ว่าเวลาจิตเราไม่สบายก็มีจิตดวงหนึ่งรู้ว่าบัดนี้จิตเราไม่สบายเวลาจิตใจสบายก็มีจิตดวงหนึ่งว่าจิตเราสบายไม่สบายนั่นแหละคือว่าจิตใจดวงผู้รู้โยภายใน มันโลกอยู่ตลอดเวลาให้รวมกำลังเข้ามาตั้งภายในนี้ธรรมดาจิเลสมารกิเลสล,ลาคะโทสะโมหะนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นมารเป็นพยามารคำว่ามารคือคือ,ค,อคือว่าเป็นศัตรูคอยฆ่าคอยทำลายอยู่เสมอ ถ้าใครหลงไปตามมานกิเลสแล้วชื่อว่าเป็นทุกข์เป็นร้อนคือมันคอยฆ่าคุณงามความดีของคนเราอยู่ทุกเวลาเวลาคนเราจะทำคุณงามความดีใด,ด้มีการทำบุญให้ทานมานก็มาเบียดมาห้าม คนเราจะรักษาสินห้าสินแปดมานกิเลสก็มาห้ามอีกคนเราจะนั่งสมาธิภาวานาไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะทำคุณงามความดีอันใดมานนี่ก็คอยมาทำลายอยู่ตลอดกาลเวลานั่งสมาธิท่านจึงให้ตั้งจิต ตั้งใจว่าเราจะนั่งภาวนามานกิเลสต่างๆเราจะไม่ลหลงไหลไปเรียกว่าตั้งสัจจะลงไปในหัวใจและอธิษฐาน <c oughs> ป้านใจของตัวเองไว้ไม่ให้เลื่อนลอย เราทำอะไรถ้ามีอธิฐานไว้สิ่งนั้นก็เดีหรือว่าสวยว่างามแต่คนเราถ้าไม่มีอธิฐานไว้จิตมันจะออกไปเมื่อใดเวลาใดมันก็ไปได้เพราะอธิฐานทำไม่มีในใจบุคคลผู้นั้น ถ้าพูนั้นตั้งใจไว้ว่าเวลานั่งสมาธิภาวนาแล้วเราจะไม่ต้องคิดไปในที่ใดๆรวมจิตรวมใจเข้าไปในองค์พุทธโธคุณพระพุทธเจ้าเนกเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก หรือว่าให้มันทันจิตใจของตนทุกเวลาจนกระทั่งว่าไม่พลั้งไม่เผลอท่านว่ามีสติสติความระลึกได้ในกายเวทนาจิตธรรมสตินี้แหละเป็นเครื่องระลึกอยู่ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควร ก็ต้องอยู่ที่สติความระลึกได้ความระลึกได้ก็คือว่าจิตดวงที่โอยู่นี่แหละเป็นผู้ระลึกได้ระลึกว่าเราจะสงบจิตสงบใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอันธรรมดายีเลสดนั้น มันมีตั้งแต่กิเลสหยาบหย,ยาบยางหยาบดาบหยาบทีเดียวลงไปเป็นกิเลสอย่างกลางเมื่อผู้ละกิเลสอย่างกลางได้แลว้วก็ยังเหลือกิเลสอย่างละเอียดกิเลสอย่างละเอียดนั้นได้ชื่อว่ามองไม่ค่อยจะเห็นถ้าจิตใจไม่ตั้งมันเต็มที่ก็หลงไหลไปตาม กิเลสละเอียดนั่นอยู่เสมอกิเลสละเอียดกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างหยาบนั้นมันเป็นของมองเห็นได้ง่ายแต่กิเลสอย่างละเอียดนั่นความอยากความต้องการในอารมณ์ใดๆยังมีอยู่ในจิตของบุคคลผู้นั้น จิตของบุคคลผู้นั้นก็พลอยหลงไหลไปกับกิเลสละเอียดท่านมองไม่เห็นว่าตัวละเอียดมันก็เป็นกิเลสที่จะสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้เป็นชั้นๆไป อย่างว่ากิเลสกลัวเจ็บกลัวโปวดกลัวทุกขเวทนาจะทำการงานอันใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ไม่กล้าทำก็คือว่ากิเลสอย่างละเอียดทั้งนั้นแหละมันห้ามไว้ไม่ให้ทำถ้าผู้ใดพิจารณามองให้ทะลุว่ากิเลสตัวละเอียดนี่แหละ มันหลอกลวงไว้ให้หลงอยู่ติดอยคล้องอยู่มันแสดงออกมาอย่างว่ากลัวเจ็บปวดทุกเขเวทนากลัวเน็ดกลัวเหนื่อยกลัวเมื่อยกลัวหิวเหล่านี้ละ่ะถ้าเลิกละมันออกไปแล้วก็เรียกว่าแจ้งใสาภายในจิตใจของบุคคลผู้นั้น หรือว่าแจ้งจางปางเขาก็ว่ามันแจ้งจางปางเรียกว่าแจ้งหมดไม่หลงอย่างว่าเจตคนเรามันกลัวความตายอย่างนี้เมื่อมันไม่แจ้งแล้วมันก็เอาละมันเอาความตายมาหลอกลวงว่าจะเจ็บน้อยหนึ่งมันก็ว่าจะเจ็บมากขันเจ็บมากไปหน่อยมันก็ว่าจะตาย นแน่แหลคือว่าปัญญาไม่รู้เท่าทันสังขารมานกิเลสมานอย่างละเอียดก็เข้าใจว่ามันจะตายจะไปท่าเดียวหารู้ไม่ว่าอันความตายนั้นมีใครเล่าในโลกนี้กั้นกลางว่าไม่ให้ตายได้มีที่ไหนเป็นเด็กก็ตายได้ เป็นหนุ่มแข็งแรงก็ตายได้ปานกลางมันก็ตายได้ชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนถึงวันตายและมันตายได้ทุกวันทุกเดือนทุกปีเราจะมากลัวตายขี้เกียจขี้ค้านภาวนาอยู่ไม่ได้เราต้องเอาให้มันหมันขยัน รู้ว่าความตายนั้นถ้าถึงเวลาแล้วไม่มีใครจะแก้ไขได้หมอวิเศษอะไรก็แก้ไม่ตกหมอก็ยังตายได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังดับขันเข้าสู่นาเดผพานก็คือตายนั่นเอง ส่วนรลปร่างกายส่วนจิตใจของเระาพุทธเจ้านั้นเ้ีว่วท่านไม่ตายแล้วท่านออกจากความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนออกจากร่างกายสาลีละอันเป็นกองทุกนี่แล้วจิตท่านก็ไม่ตายแล้วมันตายแต่ร่างกายเท่านั้นเองจิตมันไม่ตายจิตมันแจ้งใส เลยไม่กลัวตายิเลิกเลิกละกลัวตายไปได้แล้วว่าแจ้งใสสะอาดอยู่คนเราถ้าไม่กลัวตายความหวาดสะดุ้งในความตายไม่มีในจิตแล้วทุกเสียงทุกอย่างมันก็ใสสะอาดก็เวลามันจะตายนั่งอยู่ดีๆมันก็ตาย นอนอยู่ดีๆมันก็ยังตามไปตายได้เด็กเล็กยังไม่รู้ภาษาอะไรมันก็ตายได้คนแก่คนชลาหน้าที่จะสงสารคนแก่มันก็ไม่สงสารเอาให้ตายได้คนกำลังมีความสุขสบายอยู่ก็เอาตายได้ มารณภัยคือความตายไม่มีใครจะไปทัดทานได้เมื่อเป็นเช่นนี้จิตผู้ภาวนาอยู่ย่ามาหมัวกลัวตายอยู่เลยละคำว่าตายออกจากจิตหรือให้จิตสูงกว่าความตายและมันก็จะไม่ตายถ้ากลัวตายเท่าไหร่ยิ่งมาตายมาเกิด ก็คือตัวอุปทานความยึดถือกลัวตายถ้าไม่กลัวตายภาวานาให้มันตีตะเลิดไปได้ว่าไม่ไปยึดไปถือตายก็ตามมันจะเกิดโยก็ตามมันจะตายเมื่อใดเวลาใดไม่โยในโครงการของผู้ภาวานา มันเป็นเรื่องของธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้ารูปร่างตัวตนของมนุษย์คนเราได้เวลาตายมันก็ตายได้เวลาเกิดเพราะมีกิเลสมันก็เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาแลว้วมันก็ปั่นป่วนวุ่นวายเพราะความไม่อยากตายไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากทุกข์อยากจะมี นับตั้งแต่มีวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองอะไรต่อมีอะไรจีปาถะนับไม่ถว้วนอันนี้มันมาจากความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายความยึดมัน่นถือมัน่นในตัวในตนในสมมุติอันนี้ถ้าเจตไม่มาหลงไม่มายึดไม่มาเือมันจะตายจะเกิดมันเป็นเรื่องของ ธาตุขันเขาเป็นไปเจตใจผู้รู้โยภายในยาได้มายึดมาถืออย่าได้มาลุ่มหลงมัวเมาว่าเราจะตายเราจะเกิดที่ไหนมันจะมีเรามีของของเราไม่มีโลกนี้เป็นของว่างไม่มีของใครเป็นเจ้าเป็นใหญ่ความหลงตั้งหา มันอยากเป็นนั้นอยากเป็นนี้อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่รู้มันจะเอาไปไหนดูเขาที่ตายไปเขาได้อะไรไปสามีภรรยาเวลาตายเขาเอาไปได้ไหมโลกของเขากี่คนกี่คนเวลาเขาตายเขาเอาไปได้ไหม พ่อแม่เอาไปได้ไหมพ่อแม่ตายเอาลูกเอาหลานไปได้ไหมลูกหลานจะตายเอาพ่อแม่ไปได้หรือไม่ภาวนาดูในใจให้มันแจ้งในใจของตัวเองจึงชื่อว่าเป็นธรรมถ้าเราฟังแต่คำสั่งคำสอนคำบอกของผู้อื่นอันนี้มันก็ได้แต่เปลือกธรรม ยังไม่ได้เข้าถึงแก่นธรรมแก่นธรรมมันอยู่ในแก่นใจเรานั่นแหละใจที่ภาวนามองเห็นทุรุอุเปงโปงไปว่าเกิดมาแล้วมันแก่ชราจริงๆเกิดมาแล้วมันมีความเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆ เกิดมาแล้วมันรอวันตายอยู่ทุกชั่วโมงนาทีวินาทีแต่จิตมันมองไม่เห็นรู้ไม่ได้ก็เลยว่าตัวยังไม่แก่ยังไม่เจ็บยังไม่ตายยังไม่ตายทำไมเขาจึงตายให้เราเห็นอยู่นั่นแหละอย่าไปมัวกลัวอยู่กลัวเท่าไหรยิ่งมาตายมาเกิด พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้นท่านไม่กลัวท่านเข้าย่ำยีกิเลสลาคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะในหัวใจท่านให้แหลกลานให้ทำลายไป เยตใจก็พ้นจากกิเลสลาคะโทสะโมหะไปไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนกับมันอีกแล้วเคยทุกข์เคยร้อนมาอย่างนี้ตั้งแต่อนเนกชาตินับพบนับชาติไม่ทวนแล้วยังจะมาเป็นทุกข์เป็นร้อนต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนั่นคือว่าไม่สมควร ท่านจึงให้นึกให้ภาวนาให้มันเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเองเมื่อเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเองอยู่ที่ไหนมันก็แจ่มแจ้งที่นั่นนั่งที่ไหนทำก็ภาวนาที่นั้นยืนที่ไหนก็ภาวนาที่นั้นเดินไปที่ไหนก็ภาวนาที่นั้น คือว่าภาวานาทุกลมหายใจภาวานาอยู่ในหัวใจของตัวนั่นแหละแล้วความรู้ความเข้าใจต่างๆที่เป็นความหลงมันก็กลัน่นกรองออกไปเองความรู้ความเข้าใจอันใดที่เป็นธรรมเป็นวินัยเป็นสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้ามันก็จะแสดงขึ้นมาในที่นี้และ ไม่ต้องไปฟังธรรมที่อื่นธรรมจริงๆก็คืออยู่ในจิตกายวาจาจิตของคนเหล่านี้ก็เป็นตู้พระธรรมเหมือนกับเป็นตู้พระธรรมเป็นตู้พะไกรปิฎกเป็นตู้พระไตรโดูที่นีนฟังที่นี่ปฏิบัติที่นี่ละกิเลสที่นี่ กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะดับละที่นี้ที่จิตที่ใจนี่แหละระพุทธเจา้าพระองค์จึงทรงตัดว่าปัจจตังเวทิตพโพวิญโยหิเวนญ,ญูชนทางหลายพึ่งลูกแจ้งปัจจตังจำเพาะจิตของตัวเอง เิตของผู้อื่นไม่ต้องไปรู้รู้ก็ไม่ได้อะไรเปรียบเหมือนอย่างว่าผู้อื่นเขาบริโภคอาหารลงไปในปากในท้องเขาเขาก็หายหิวโหวยลอยแลถ้าเราไม่ได้บริโภคอาหารเพียงแต่เห็นเขาบริโภคเราก็ไม่หายหิว ยิ่งจะมีหิวมีโหยต,ต่อไปไม่มีที่จบที่สิ้นังนั้นเราต้องบอริพอกอาหารเองเรียกว่าทำอาหารอาหารทำบริพอกอาหารธรรมนั้นมีได้ทุกเวลาความเกิดก็เป็นอาหารธรรมผู้ใดพิจารณาเห็นแจ้งในความเกิด ว่ามันเป็นต้นต่อแห่งความเกิดความตายก็ระงงับดับอารมณ์เช่นนั้นได้ก็เหมือนก็ว่าได้บริโภคอาหารกายก็อิ่มใจก็มีธรรมปีติในธรรมปฏิบัตินั้นไม่หิวหหยลอยแรงประการใด ความขี้เ้าเหงานอนก็หายไปความขี้เกียจขี้ค้านมักง่ายก็หายไปความโมหโหโทโสก็หายไปอะไรอะไรเมื่อตั้งใจไว้ในที่สูงในที่ดีกิเลสลาคะโทสามโมหะมักตกออกไปหายออกไปเกลี้ยงเกาไปโดยลำดับ ดันั้นต้องตั้งใจละกิเลสอย่างยากได้แล้วก็ละกิเลสอย่างกลางละกิเลสอย่างกลางได้แล้วก็ละกิเลสอย่างละเอียดมันมีอยู่ในหัวใจของคนเราทุกคนแต่เมื่อเราไม่เพียนเพ่งดูให้ดีเจ็ดมันจึงมาลุ่มหลงมัวเมาโย เพระนั้นต่อไปให้พากันทำความเพียรละอิเลสยังจิตใจของตัวให้ผ่องใสสะอาดจงเห็นทุกเห็นโทษเห็นภัยในความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้และความตาย ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาลชนีสัพพีติโยวิวัตันตุสัพะโลคโควินัสตุมาเตภวัตวันตราโย ο. สุขีเทคายุโกภวะอิวาธานาสีริสนิตยังวุทธาปจายิโนจัตารโอธรรมาวันติ อายุวันโนโสุขังภาลัง